สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามีปลาตะเพียนหนึ่งตัวเลยนะคะหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูลาบปลาตะเพียนนะคะ สูตรของภาคเหนือนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำแบบไหนนะคะ อันนี้เราก็จะมีตะไคร้นะคะ แล้วก็กระเทียมหอมแดงนะคะ ที่เราซอยไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่น้ำมันนะคะ เพื่อจะทำเป็นอ่าเจียวเป็นเหมือนอ่าเจียวให้มันกรอบอะค่ะ อันนี้เราก็เตรียมเครื่องลาบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหอมกระเทียมหั่นนะคะ อันนี้เป็นข่านะคะ มีตะไคร้ อันนี้กะปินะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกผักชี แล้วก็มะแขว่นนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำเป็นเครื่องลาบกันนะคะ นี้เราก็จะเริ่มสับนะคะ สับปลานะคะ ตอนนี้เราก็แยกชิ้นส่วนของปลาแล้ว แล้วก็นำเนื้อนะคะ มาเตรียมจะสับให้ละเอียดนะคะ เป็นส่วนประกอบนะคะ ที่เราแยกชิ้นส่วนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังหัวก้างนะคะ ก็ยังมีประโยชน์อยู่สำหรับการทำลาบปลานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มใส่ผักแพรวกับขิงนะคะ ลงไปนะคะ ตอนที่เราสับปลาไปนะคะ เพราะว่าก็จะทำให้ดับกลิ่นคาวปลาได้ด้วยนะคะ ปลาตะเพียนจากบ่อจากสระของแม่ที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ เราเริ่มจะสับปลาละเอียดแล้วนะคะ ตั้งกระทะแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะผัด อันนี้เป็นข่านะคะ คั่วคั่วก็ตะไคร้นะคะ ก็จะเป็นหอมกระเทียมซอยนะคะ ที่เราจะทำพริกลาบนะคะ เราก็จะคั่วไปเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่เครื่องทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดผักชีนะคะ มะแขว่น แล้วก็กะปินะคะ เรากำลังจะคั่วไฟให้หอมดีเลยนะคะ เราก็จะเริ่มโขลกพริกแกงนะคะ เครื่องแกงลาบนะคะ อันนี้จะเป็นพริกซอยนะคะ อันนี้นะคะ เครื่องแกงของเราก็เริ่มจะละเอียดแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เครื่อง เครื่องลาบนะคะ เครื่องลาบนะคะ เราก็เริ่มผัดนะคะ เครื่องลาบนะคะ เริ่มผัดรอบหนึ่งนะคะ ก็นำเนื้อปลามารวนให้สุกนะคะ เราก็กำลังจะเจียวที่เป็นตะไคร้หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ ที่เราแช่น้ำมันทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ตอนนี้เราจะนำมาเจียวให้กรอบนะคะ ก็ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ กรอบเลยกรอบจนเกรียมเลยนะคะ ในกระทะนี้นะคะ ก็คือหนังปลาของเรานี่เองปลาตะเพียนเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราลอกหนังไว้นะคะ เราก็นำมาทอดกรอบนะคะ อันนี้จะเป็นหม้อต้มปลานะคะ คือส่วนหัวกับ กับอ่าอันที่เป็น ซี่โครงปลาก้างปลานะคะ เราก็กำลังทำเป็นต้มยำนะคะ เป็นน้ำซุปเอาไว้สำหรับซดทานคู่กันกับลาบนะคะ น้ำซุปต้มปลานะคะ ส่วนของก้างปลา ส่วนของหัวปลานะคะ เราก็ทำมาเป็นน้ำซุปไว้ทานคู่กับลาบนะคะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะทำลาบปลาแล้วนะคะ เราก็นำปลาที่เราโอ้ยอันนี้เรากำลังจะทำลาบปลากันนะคะ เรากำลังจะคน ว้าวโรยด้วยผักชีนะคะ ต้นหอมผักชี ว้าว เยอะ เมนูลาบปลาสูตรเหนือนะคะ ที่เราทำเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาคลุกคนให้เข้ากันนะคะ เมนูลาบปลาสูตรเหนือของป้านุ้ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นปลาตะลาบปลาตะเพียนนะคะ